งานนี้นะคะต้องบอกเลยว่าฮือฮากันข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวสำหรับการที่พระเอกหนุ่มอย่างนายณภัทรออกมายอมรับว่ารู้สึกดีๆกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและอยากจะเลื่อนสถานะจากเพื่อนเป็นเป็นแฟนต่อหน้าสื่อซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำเอาสาวๆกรี๊ดกราดและอิจฉาอยากจะเป็นนางเอกสาวคนสวยกันแทบจะทุกคน ล่าสุดหนุ่มนายโพสต์ภาพแรกผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นติดอีโมจิหน้ายิ้มเขินและต้นคริสต์มาสข้อความว่า Thank you everyone งานนี้นะคะมีแฟนๆทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศเข้ามาคอมเมนต์ส่งเสียงเชียร์ให้ภารกิจรักครั้งนี้สมหวังในขณะที่เพื่อนดาราก็แห่แซวกันเพียบเช่นกัน